ชวนหวาดเสียวจีนสร้างบันไดเลื่อนทางขึ้นเขา สามร้อยห้าสิบ เมตร เผยข้อดีกว่ากระเช้า เร็วกว่าแถมไม่เมื่อย นักเดินเขาได้แต่ส่ายหัว ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปที่เว็บไซต์ South China Morning Post ค่ะ ซึ่งเขาได้เผยเรื่องราวบนโซเชียลของจีน ที่มีการแชร์คลิปของสถานที่ท่องเที่ยว ภูเขาเทียนอี้ ในมณฑลเจ้อเจียง ทางตะวันออกของประเทศจีน ภายหลังจากเปิดให้บริการบันไดเลื่อนทางขึ้นเขา ซึ่งมีความสูงชวนหวาดเสียวไม่น้อย และเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวจำนวนมาก จนก่อให้เกิดการถกเถียงอย่างดุเดือดบนโลกออนไลน์ตามรายงานของสื่อท้องถิ่นเผยว่า ทางผู้ดูแลสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ ได้ดำเนินการสร้างบันไดเลื่อนขึ้นเขาเมื่อปีที่ผ่านมา งบประมาณการก่อสร้างอยู่ที่ สิบ ล้านหยวน หรือราว ห้าสิบ ล้านบาท โดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยว ให้สามารถขึ้นไปถึงยอดเขาได้ง่าย และรวดเร็วกว่าการเดินขึ้นบันไดแบบธรรมดา อีกทั้งยังช่วยลดการเหนื่อยล้า อาการเมื่อยหรือเจ็บปวดกล้ามเนื้อโดยเฉพาะผู้มีอายุหรือเด็กเล็ก ก็จะได้มีโอกาสสัมผัสประสบการณ์เที่ยวในรูปแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน โดยบันไดเลื่อนขึ้นเขาดังกล่าวมีความยาว สามร้อยห้าสิบ เมตร แบ่งเป็น สาม ช่วง โดยใช้เวลาแค่ราว สิบ นาที พานักท่องเที่ยวขึ้นไปจนสุดทางเลื่อน จุดที่ความสูงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร จากนั้นพวกเขาจะต้องเดินเท้าต่อไปอีก สาม กิโลเมตรกระทั่งถึงบริเวณยอดเขา รวมระยะเวลาที่ใช้ในการเดินเขาแห่งนี้ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ นาที ส่วนค่าตั๋วขึ้นเขามีราคาเพียง สามสิบ หยวน หรือราว หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทางผู้จัดการที่ดูแลสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เผยว่า ไอเดียในตอนแรกของเขาตั้งใจจะสร้างกระเช้า แต่กระเช้าพานักท่องเที่ยวขึ้นไปได้เป็นจำนวนน้อยกว่า และก็มีความเสี่ยงมากกว่า อย่างไรก็ดี หากนักเดินเขามีความประสงค์อยากเดินขึ้นเขาแบบปกติ ก็สามารถทำได้ บันไดเลื่อนนี้เป็นเพียงทางเลือกใหม่เท่านั้น โดยบันไดเลื่อนขึ้นเขาแห่งนี้ ได้รับเสียงตอบรับที่ค่อนข้างดีจากกลุ่มนักท่องเที่ยว ผู้ใช้บริการรายหนึ่งกล่าวอย่างตื่นเต้นดีใจว่าฉันไม่ต้องเดินแม้แต่ก้าวเดียวก็สามารถขึ้นไปจนถึงเกือบยอดเขา และไม่พลาดชมวิวตรงจุดไหนเลย ภายหลังจากมีคลิปของนักท่องเที่ยวถูกแชร์สะพัดบนโซเชียลมีเดีย ก็กลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงอย่างกว้างขวาง มีความคิดเห็นแบ่งออกเป็นสองฝ่าย โดยกลุ่มนักเดินเขาส่วนหนึ่งรู้สึกไม่พอใจกับแนวคิดนี้ ชี้ว่าทำลายทั้งทัศนียภาพ และเสน่ห์ของการเดินเขาอย่างสิ้นเชิง โดยกล่าววิจารณ์ว่าข้อดีของการเดินเขาคือการได้ออกกำลังขา และนั่นเป็นเหตุผลที่คนชอบกิจกรรมนี้ มาขึ้นบันไดเลื่อนแบบนี้ก็หมดสนุกกันพอดี ถ้าอยากจะเที่ยวแบบสบายก็ไม่ต้องมาเดินเขาหรือเปล่า คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคุณไม่คิดว่าบันไดเลื่อนมันทำลายความสวยงามของธรรมชาติหรอ อย่างไรก็ตามผู้คนอีกส่วนหนึ่งกลับชื่นชอบไอเดียนี้ ชี้ว่าเป็นความคิดที่ดีมาก ทำให้หลายคนอยากจะไปเที่ยวภูเขามากขึ้น ใครที่อยากเดินเขาปกติก็เดินไปไม่มีใครว่าอะไร ส่วนฉันและอีกหลายคนคงอยากจะขึ้นบันไดเลื่อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางรายก็รู้สึกเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องมาตรการความปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีผู้ไปใช้บริการจำนวนมากในเวลาเดียวกันเช่นนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ